สวัสดีครับจุงกระแมวบางประโอนกรุ๊ปกันในสายทุกคนนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรานะครับอยู่แล้วนะครับผม
แต่ผ้าใส่แต่สวยๆที่วันนี้
แตกสดๆเลย พี่น้องเขาเห็นยังแตกสดๆอยู่ โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยและเฟิร์นเอาไปเที่ยวครับ สอบกุ้งเงียบเลยมา
จะเป็นผัวคอนวอยค่ะ
ไม่บอกไปเลยมา
อุ้ยสวัสดีพี่กุ้งครับผม
โทรหาตั้งหลายรอบไม่รับ
เมื่อวานนี้โทรศัพท์อยู่ในรถ พี่
เสียใจ
มาถึงที่ไม่ดูแลเลย
อันนี้เป็นพระเอกอีหลีบ่
ดูแล <laughs> เดี๋ยวจะได้ดูแลอยู่
เสียใจมากเลย
คนนั้นน่ะคนที่เขาลงกลุ่มไม่ใช่ละ
ก้า เป็นแฟนใหม่ชมพู่
เอาเป็นแฟนใหม่เราเป็นพระเอก
โอ้พี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่คนเมื่อคืนนี้ไหม
ใช่ค่ะอันนี้คนเมื่อคืนค่ะ
แต่งหญิงเมื่อคืนนี้ได้ดูไหม
ดู
เป็นไง
เดี๋ยวมาอะไรอยู่ไหนเอามาแบ่งกันเดี๋ยวนี้
มาอะไร นี่ครับพระเอกไดมอนด์ครับโอ้ยังหล่อเหมือนเดิมครับยังน่ารักเหมือนเดิมเนาะ
ความหล่อของที่
โอ้ขอบคุณครับ
ช้างยังเหมือนเดิมเลยนะ
วันนี้ที่เราบเป็นเด็กหน่อยให้บางครับ
คนนี้ ไทยบ้าน
ได้
จีบผู้สาว
เพลงยังครับเพลงยังครับ
เพลงหวงครับกับป้ารถ
ผัวงามกับปลาโหลดวายผัวงามกับปลาโหลด
ผัวกับงามโลด
ผัวปากกับงามโลดครับ
ผัวงามกับปลาโหลดมาแต่ใส่ โอ้สวัสดีพี่ๆตากล้องด้วยนะครับสวัสดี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 ครับ อุ้ยใครน่ะ เฮล เฮลเฮลเฮล
รถคันนี้ล้างรถคันนี้
สวัสดีครับ
ไอ้วันฟังนะ
เอาพ่อยุทธ เอาคือว่า
ช็อต feel มาก ช็อต feel โอ้โห พระเอกไงเข้ามา
แล้ว บอสสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาหนีไปเข้าห้องอยู่ผู้เดียว โอ้ย แตวแนวแนวแนวแตวแนวแตวแนวแตวแนว แล้วยิ่งฮามากบอสเมื่อวานนี้ที่ถ่ายคลิปหมอลำที่ว่าหมอลำรุ่นแม่พญาลงไหม ใหญ่เป็นตะยานยาว คือที่สุดอะ
ตกหลุมหัก
ช่วงตก
สวัสดีครับ
ท่อนตกท่อน
เจอบอสเป็นปีแล้วครับช่วงนี้ท่าสีเห็นบอสลงกลุ่มฝ่ามากเลยครับ
ไม่ได้เจอเบ้าตุ้ยโดนแล้ว
ครับ
สำบายดีครับพี่เบ้าตุ้ย
เบื้องหลังครับบอสท่าสีครับไต่ไปที่ครับ
เบ้าตุ้ยฝากช่องคนเลี้ยงช้างด้วย
ครับ ใกล้แล้วบอสใกล้แล้วบอส
ไกลแล้ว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 
ครับเป็นบอสลงกลุ่มพี่น้องฝ่ามากครับ
ครับอันนี้คันบอสบอทักลงกลุ่มนี่คือบอลูเลยเด้บอลูเลยครับผม
ฝากไว้ด้วยครับวันที่11 on air
ครับผมกับผลงานเพลงผัวป๋ากะงามโลด
ป้าผัวแม่นบอก
บ้าบอข้อแตกเว้ย
ไดมอนด์ว่า
ไดมอนด์ว่าไดมอนด์ว่าผัวงามกับป๋าโลด
วันที่11เนาะ
เอารถทีมงานครับผมรถทีมงาน ทีมงานรถอังเปาครับผมอันนี้รถอังเปา อันนี้รถใครนี่
หลายแหง
โอ้
โอ้ทีมงานเขามาเก็บคลิปตัวนี้เห็นบ่
แมนครับผม
ครับสุดยอดแม่นเบิดเลยตัวนี้
นี่ครับพี่น้องเนาะ
ว้าดพี่น้อง
เดินแสดงขึ้นไป
อันตอนนี้น้องอุ๋งอิงกับน้องชมพู่นะครับผมกำลังเตรียมตัวนะครับ ตอนนี้คือก็รอเขาฉากอยู่ครับ แต่ว่า
ไม่พลาดแล้วครับน้องโน้ตมันไม่เคยพลาด
ที่สุดครับผมฮะเราพูด
หลังมอไซค์เลย
เราต้องไปโบกไว้ไหม
ไม่ถ่ายนานไหมให้ช่างโบกไว้ไหม
ไปโบกบ่ครับไปโบกจังหน่อยบ่หรือว่าโดนบ่
มานานไหม มีแต่รถทีมงานเราตอนนี้
บอกหันก็ได้
อันนี้รถปันปัน
11ปล่อยเพลง
ได้แล้ว
อันนี้รถปันปันแท้เลย
เอาเลยครับถ่ายเลยครับ
Action ไป ขับไปเลยขับมาปกติเลย ไม่ช้านะขับมาปกติเลย ปิดไปเลย เห็นสาวเห็นสาว
ซีเปิดวงสาวน้อยเสด็จแดนครับ ถือว่าเป็นการเปิดปฐมฤกษ์เพลงผัวปากน้ำโดดทอมครับ บอกคิดไปเลยคิดใจไว้ แมนแมนแมนคิดใจไว้เลย จำโต๊ะได้เลยนะครับ
<laughs> โอ้พี่น้อง ได้ฮากะโอ้ได้การพร้อม นี่อาจารย์อำนวยสวัสดีครับ จุงกระจุงกระโอ้บริพอกันดุน
อาจารย์
ถ้าเป็นภาษาอันซวยบ้านผมก็อาจารย์
ไอ้ยังก่อน
อาจารย์เรียกแบบเล่นๆเรียกแบบอาจารย์
มันจะได้เบรกแบบเอียกไหม มันจะได้เบรกแบบเอียกเลยเห็นไหม
นี่พี่น้อง แตกสวดๆอยู่ แตกสวดๆอยู่เอา ที่สุดแล้ว นี่ 11 กันยายนนี้ครับผมนะครับ อย่าลืมผัวป๋ากะงามโหลดนะครับ จากน้องชมพู่เสดิร์ดแบนนะครับผมนะครับ เป็น
ข้อมูลเป็นอย่างครับ ปล่อยวันที่เท่าไหร่นะครับ
ปล่อยวันที่ 11 9โมงเช้าครับผม
เพลง
เพลงผัวป๋ากะงามโหลดครับผม
ขับร้องโดยน้อง
บ่แมนอันป๋าผัวกะงามโหลดเออบ่แมนอันผัวงามกับป๋าโหลด <laughs> ขับร้องโดยนะครับ ขับร้องโดย
บอกคุณพ่อ
เบน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เทคสองครับผมพี่น้องเทคสอง โอ้ยไดมอนด์เซลสาว
อันนี้ก็เอมี่อันนั้นก็เอมี่
มา
นี่
<laughs>
เดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาจัด
ขี่ครับพี่น้องนะครับ <laughs> ที่สุดนะครับ โอ้ย
สวัสดีพี่ทุนคนเลี้ยงช้าง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวนะกำลังเกะกะเขากำลังเกะกะเขา กรีดเขาแล้ววันนี้ กรีดแล้วสวัสดีพี่สวัสดีครับผม อะไรนะ เอมมี่มาแล้วครับเอาเอมมี่คือมีหลายเอมมี่แท้เลย ยังว่าอยู่เนาะ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องนะครับ ผมเบื้องหลังของ MV นะครับผมฮะผัวป่ากระงามโหลดฝากน้ำเด้อพี่น้อง 11 นี่สีฮอดนะครับ วันที่ 11 นี้ 11 นี้
อันนั้นดอกบัว
คนง่ายได้นั่นแห้งออกเมื่อกี้ถึงอยู่ขอนแก่น แห้งบ่เห็นหอดทาง
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ครับ เอมมี่มาเลยเด้อเอมมี่มาแล้วคุณ เพิ่งเห็น แม่น
เอาพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีสกอนเดี๋ยวเข้าไปต่อ EP นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับโอเคครับผมพี่น้อง จุกเรากันบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม